สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้อยู่กับหอมไอดินการ์เด้นนะครับ มาชมต้นรวยไม่เลิกนะครับ หลายบ้านเลยนะครับ เวลาปลูกต้นรวยไม่เลิก ก็จะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันนะครับ ว่าน้องเขาให้โชคลาภยังไง มีการเงินที่ดี มีโชคมีลาภนะครับ ได้ลาภลอยนะครับ แต่สำหรับคนใกล้ตัวนะครับ พี่สาวผมนะครับ ชอบปลูกไม้มงคลนะครับ หนึ่งในนั้นคือรวยไม่เลิกต้นนี้แหละครับผม ออกดอกนะครับ พี่สาวบอกว่าสังเกตกับต้นไม้หลากหลายชนิดเลยที่ปลูกในบ้านนะครับ จากสถิติที่ปลูกมา จะได้ลาภลอยนะครับ มีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เวลาต้นรวยไม่เลิกออกดอกนะครับ ได้รับโชคลาภนะครับ การเงินที่ดีนะครับ ค้าขายดีมีกำไรร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับ หรือได้ลาภลอยนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับผม มาแลกเปลี่ยนนะครับ สถิติความรู้กันนะครับผม ปลูกง่ายมากครับ ใบน้องสวยมากนะครับ สวยมาก ขยายพันธุ์ง่าย เชื่อไหมว่าใบเขาเนี่ย ถ้าเกิดร่วงไปเนี่ย สัมผัสดินเท่านั้นแหละครับ มีความชื้นนะ ออกลูกเต็มใบเลยนะครับผม ขึ้นต้นมานะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการปลูกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม ทำให้บ้านของเราร่มรื่นนะครับ แล้วก็เวลาเขาออกดอกเราก็มาพิจารณากันว่า เออ ตามเหตุความเป็นจริงแล้วเราได้ลาภลอยได้โชคลาภกันยังไงนะครับผม ฝากมาคนละคอมเมนต์นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สมปรารถนาเจริญทางโลกเจริญทางธรรมครับผม สวัสดีครับ